สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคน ก่อนที่เราจะเรียนรู้คำประพันธ์แต่ละประเภท ครูอยากชวนทุกคนย้อนกลับไปดูรากเหง้าของคำประพันธ์ไทยกันก่อนนะคะ คำประพันธ์คือถ้อยคำที่เรียบเรียงอย่างมีศิลปะ มีจังหวะ มีเสียงและสัมผัสที่ไพเราะ โดยมีฉันทลักษณ์เป็นกรอบกำกับให้เกิดความงดงาม ทั้งด้านภาษาและความหมายค่ะ ในอดีต การแต่งคำประพันธ์ถือเป็นศิลปะชั้นสูง ผู้ที่แต่งได้ไพเราะ มักได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้มีปัญญา และมีบทบาทสำคัญในสังคม เช่น กวีราชสำนัก หรือครูบาอาจารย์ค่ะ การเรียนรู้คำประพันธ์ไทยจึงไม่ใช่แค่จำกฎเกณฑ์หรือแต่งกลอนให้ถูกต้อง แต่คือการเข้าใจวัฒนธรรม เข้าใจความงามของภาษา และเข้าใจหัวใจของความเป็นไทยค่ะ คนไทยมีความเจ้าบทเจ้ากลอนโดยธรรมชาติ เราชอบเล่นคำ คล้องจอง และเปรียบเปรย สิ่งนี้ฝังอยู่ในวิถีชีวิตของเรามานาน ไม่ว่าจะเป็นคำสอน คำพูด หรือบทเพลงพื้นบ้าน วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับคำประพันธ์ไทยที่พบบ่อย และควรรู้ไว้เป็นพื้นฐานนะคะ กลอนเป็นคำประพันธ์ที่แต่งง่ายที่สุด เน้นสัมผัสระหว่างวรรคและจำนวนคำไม่ตายตัว กลอนที่นิยมได้แก่ กลอนสี่ กลอนหก กลอนแปด หรือกลอนสุภาพ กลอนสุภาพมีสี่วรรคต่อหนึ่งบท วรรคละประมาณ เจ็ดถึงเก้า คำ มีสัมผัสโยงระหว่างวรรคและบทอย่างชัดเจน โคลง มีความประณีตมากขึ้น บังคับเสียงวรรณยุกต์เอก โท และจำนวนคำแน่นอน โคลงสี่สุภาพที่นิยมคือ สี่ บาทต่อหนึ่งบท แต่ละบาทมี ห้า คำ บาทที่ หนึ่ง และ สาม อาจมีคำสร้อยเพิ่มได้ค่ะ สัมผัสเฉพาะเช่น คำสุดท้ายของบาทที่ หนึ่ง สัมผัสกับบาทที่ สอง และ สาม คำสุดท้ายของบาทที่ สอง สัมผัสกับบาทที่ สี่ ฉันท์มีความซับซ้อนสูง บังคับครุ ลหุ และมีฉันทลักษณ์เฉพาะในแต่ละชนิด ฉันท์ที่พบบ่อยเช่น วสันตดิลกฉันท์ อินทรวิเชียรฉันท์ มักใช้ในงานสดุดี หรือบทสรรเสริญ กาพย์ คล้ายฉันท์ แต่ไม่บังคับครุลหุ มีจำนวนคำและสัมผัสที่ชัดเจน กาพย์ที่นิยมได้แก่ กาพย์ยานี สิบเอ็ด กาพย์ฉบัง สิบหก กาพย์สุรางคนางค์ ยี่สิบแปด กาพย์ยานี สิบเอ็ด เท่ากับ สองวรรคมี สิบเอ็ด คำ กาพย์ฉบัง สิบหก เท่ากับ สามวรรคมี สิบหก คำ กาพย์สุรางคนางค์ ยี่สิบแปด เท่ากับ เจ็ด วรรคมี ยี่สิบแปด คำค่ะ นักเรียนลองสังเกตดูนะคะว่าคำประพันธ์แต่ละประเภทมีโครงสร้างและจังหวะที่ต่างกัน ถ้าเรารู้จักฉันทลักษณ์ของแต่ละแบบ เราก็จะสามารถแต่งคำประพันธ์ได้อย่างถูกต้องและไพเราะค่ะ